ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ສາວຫ້ອງມີໂອກາດມາເມືອງສາລະວັນ ດິນແດນແຫ່ງມົນສະເໜ່ສຽງໝໍລຳ ເບິ່ງຈາກປະຕູທາງເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເຫັນວ່າຕົບແຕ່ງດ້ວຍແຄນ ເພາະວ່າແຄນເປັນໜຶ່ງໃນເຄື່ອງດົນຕີພື້ນບ້ານຂອງລາວ ເຊິ່ງເຮົາຂີ່ເຂົ້າມາຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ປະມານໜຶ່ງກິໂລແມັດ ເຮົາກໍຈະພໍ້ກັບສວນອົງແກ້ວ ອົງແກ້ວນີ້ກໍຄືໜຶ່ງໃນວີລະບຸລຸດຂອງແຂວງສາລະວັນທີ່ມີຜົນງານຫຼາກຫຼາຍໃນອະດີດຕະການ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສາວຫ້ອງຊິພາທຸກຄົນມາເລາະຕະຫຼາດເດີທຸກຄົນເດີ ດຽວຕາມໄປເບິ່ງກັນເລີຍ
สองมาหอดตลาดสาละวันแล้ว เดี๋ยวสิพาทุกคนไปหล่อเบิงครั้งแรกของสองคือกันเดี๋ยวมาหล่อนี่คือตลาดสาละวันนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเพิ่นขายอิหยังแหน่โอ้ของมาครั้งแรกที่ได้เลาะแบบบ่ฟ้าวเนาะเพื่อมีแต่แบบฟ้าวๆบ่ฟังแล่นแท้แล่นว่าเรื่องส่วนหลายตลาดสาละวันนี่สิมีของป่าของแปลกหลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยไป หึ ไปเพิ่นพี่น้องอ๋อเป็นตัวนั้นเป็นอ่าโซนขายของชำขายเครื่องย่อยเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งของแปลกแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันเพราะว่าเพิ่นขายหยังแหน่โดนแรงแล้วบ่ได้มาเป็นเวลาโดนหลายแล้วอ้าวอันนี้มันกระบะหยังอืมโอ้แม่นบ่เออบ่แม่นอันนั้น
โอ้ประเดกอันปลากระเต้าเหรอ
อิหยังอันนี้
โอ้กระบองบ่นี่
กระบองบ่นี่
ปกเต้าบางบ่มีส่วน
โอ้
เขาเฮ็ดกระบองแบบนี้บ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย
เออ
เด้อกระบองแบบนี้
กระบองเฮ็ดใส่กระบัง
โอ้บัดบัดไปเฮ็ดดังเฮ็ดจังได๋ซะ
พาดง
ต้องไปพาบังก่อนโอ
ผ้าเทื่อละอันอ๋อ
้ อันเด้อแบบใหม่เด้อนี่เด้อบ้านเพิ่นเด้อ
แบบมาใหม่เลย
บ้านเฮาบ่ทันเคยเห็นเด้อนี่เอ้า
ครั้งแรกที่ได้เห็นแล้วนี่
เออเห็นบ่
ขอบใจด้วยเด้อ
ใจเด้อ
เออโอ้ยแม่ขายข้าวปุ้นอยู่
เขาคิดว่าผู้ใดปลากระเต้า
แม่นมะกล้วยซึ่งแบบ
อุ้ยกล้วยเพิ่นสิเป็นงามเฮ้ยกล้วยไทยนี่งามเฮ้ย
อ่าเครื่องธรรมชาติหลาย
ดีเท่าใดนี่ โอ้ยเอาเมื่อกระบวบแล้วเด้เพื่อเมื่อค่ำ
บ่บวบดอก
จะเป็นงาม
บ่บวบดอก
โอ้จะเป็นงามมันนะเห็นนั่นนะถึงเมื่อใส่ถูกแล้วแล้วแล้วบ่มีคนเรื่องนี้บ่คุณได้ของซอยเลย
งามแฮง ไปเบิ่งของกินสดเออ
อีหยังแหละเนี่ยเบื้องนี้
เนี่ย ย่างอ้อมนี่ก่อนบัดนึงอ้อมไปเลยกระเทยได้มาเลยพากันเบิ่งด้นเราบ่ได้เห็นตลาดสารวัตรบ่ได้มาหลอกแบบจริงจังแฮงหั้นนะเอ้าไปได้อิหยังมาล่ะฮะ
ขนมมก
ขนมมก
ของหัวเป็นเนี่ยอันใดกันมากก็จะสุด
แม่นบ่โอ้ยต้องซิมติสะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเอาซื้อซิมเบิ่งอิหยังนี่ จีอีหยังนี่อีแม่
อะตอมปี
โอ้ข้าวต้มปิ้ง
แม่น มกมกเท่าใด
หาอันละพัน
เออไข่สิแม่ไข่ตัวใด
อันละพัน ใจหยังแม่
ใจเผือก
ใจเผือก
ใจเผือกใจกล้วยมีบ่ มีแต่ใจเผือกหมดหวานแห้งบ่จักเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่ะลองไข่ชิมเบิ่งหั่นแม่ อุ้ยเพิ่นอบอันนั้นเฉพาะของแท้ของบาเป็นมันข้าวต้มปิ้งเนาะแม่เนาะ
อืมข้าวต้มปิ้งอืม
แม่น
ในตลาดสาละวันเลยเด้อ
อืม
โอ้
โอ้ข้าวกำอย่างดีเด้ลูกเอ้ยอืม
เขากำคักแน่นี่
อืม
อ่าเดี๋ยวซิมซิม
ซีมเบิ่งเด้อได้ เอาซีมเจ้
อืมเอาโลด
เอาเจ้ากินหวานได้
อ่ะเจ้ากินไปยังบ่ได้
อ่าซิมนำกันเอา
เอาซีมนำกันข้อยสิเอาตัวใจบ่หลาย เพราะว่าข้อยกินหวานบ่ได้หลาย
เผือกเผือกแซ่บ
แซ่บแฮง อืมแซ่บ
แซ่บบ่
อืมแซ่บเด้
อ่ะป้อนแน่บัดนี้
อ้าว อืมซีม
ก่อนก็ได้ก่อนละพัน
อืม
ก่อนละพัน
เอาก็บ่หวานหยังเลย
อืมพอดีกิน
หาพันไป
เอาเบิ่งข้อยสิซื้อก็ได้
บ่เขาซื้อแล้ว
อ่ะ
เอาจืบเอาหาพันเลยอีแม่
ห้าพัน
เจ้าเพิ่นก็ขายมีอันนี้แน่
หกอันบ่แม่
ปาด
บ่ได้เดี๋ยวจะละพัน
บ่บักอื้อแล้วก็ขนมสั้นเนาะ เครื่องหลายสี
อ่ะอะไรก็เอาเลย
แต่แซ่บแฮงพี่น้อง
เอาขอบใจ
ขอบใจเด้อ
กินแม่กันเอาแม่เอากินกินหลานเผอิญเขาเนาะ
อ่ะ โอ้เบื้องคุณเป็นอันนั้น พระเจ้าขาย ทุเรียน เฮ้ยเบื้องนี้เป็นเครื่องอะไรนะ โอ้ขายของกินพี่น้อง
สั่งซองแฟนแล้วเป็น
เขาใหม่ๆเลยปิ้งปิ้งซีปิ้งใส่ นี่คือสั่งขาย
จะลอยดี
มัน เออมันก็อร่อยอยู่
ปิดเรื่องปานใดเหรอ ปิดมื้อมื้อคืน
แล้วนี่ก็เป็นเขตเอ่อผลปลูกคือกันเด้อตัวนี้ก็เป็นเขตดินแดงดินดำน้ำซุ่มคือกัน ไปของตัวนี้ก็งาม พอดีย่างไปส่งไปเลยเลยไปใส่
กินบ่หมด
อ๋อมีเลยเนาะไป อ๋อก็ดีแบบ ของกินผลปลูกยังก็คล้ายๆกันกับอยู่ตลาดเรางามเนาะเพราะว่าเป็นดินชนิดเดียวกัน มีมักจันพี่น้อง
ซื้อลำไยเด้อซื้อลำไยเด้อ
ลำไย จัน
มาของจ้ะ
จัน ช่วงนี้ก็อยากมาได้ จักโมงเลยเขาเริ่มมาเลยล่ะ ตลาดแรก
เขาเลิกการ
โอ้สี่ห้าโมงคุณเลยเนาะ ขอบใจเด้อ สาลอย มีคนเก็บสาลอยเนาะ
เออมีคน
เพิ่นกำลังสิเริ่มมาพี่น้องเด็กวัยแรกนี่คนเต็มแถวนี้ย่างแหย่กันเลยแหละ ก็ดี นี่จะครับ หน่อไม้หามาใหม่ๆได้ดิเนาะ หน่อไม้เออบ่ได้กิโลเนาะพี่น้อง
เอาซอยบ่น้ำมันเนาะ
มื้อนี้มาว่ามาเบิ่งตัวแรก อยากได้ตัวแรกมีมาเฮ็ดกิน มาหาเบิ่งค่ะจักสิมีหรือบ่ช่วงนี้ย้านแต่บ่มีหลายกว่า อยู่ตลาดสารวัน ซึ่งส่วนใหญ่ขายนั่นเนาะ ขายเครื่องย่อยพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าเครื่องย่อยพุ่นซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ได้เขาหลอกบ่ทั่วสั่นนี่ คันย่างเข้าไปทางน้อยๆพุ่นก็เป็นเอ่อ ขายเสื้อผ้าขายของกินอีกซื้อไปนี่ก็แม่นโซนของกินคือกันเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก็สิพาไปมันทั่ว
หนึ่งเก้าหกสิบเจ็ดพัน
โอ้ผัดเป็นถุงใหญ่สิบเจ็ดพัน
คือนี่แหละเอาพอ
ร้อยพัก ร้อยพักสิบเจ็ดพันโอ้ก็พอซื้ออยู่เนาะ เด้อยู่ไหนพวก เครื่องคุณ โอ้เป็นสีขาวอยู่ไหน
ปกติเขาห่ออยู่ตั้งสี่สิบโล
อ๋อ
หาสิบ หลาย
สบายเนาะถ้าเขาอยากได้แบบ
แม่มีได้อยู่พวกนี้ข้างหลัง
น้ำกะทินะพี่น้อง
นี่จะได้ครับคนได้
เออก็สามารถคั่นให้ได้เนาะเป็นมะพร้าวเป็นหน่วยจังซี่เขาก็มาปาดมาผ่าให้ปาด ออกมาเป็นน้ำกะทิเลย เอาขึ้นกันสิโลเท่าไหร่นี่
อ่ามีแต่เป็นหน่วย
อะไรเป็นหน่วย
โดย
โอ้
หน่วยสิบสาม
หน่วยสิบสามพัน ก็ประมาณอยู่สี่สิบกว่าบาทสี่สิบสองบาทสี่สิบสามบาทประมาณนั้น ส่วนข้างในนี่ขายเครื่องกินเครื่องซุป เส้นข้าวปุ้นเพิ่นพี่น้องเส้นน้อยๆงามเลยเนาะ
เด้งามเลยนะเสียนหน่อยๆเลยนี่
เนาะเส้นน้อยๆแหลกๆงาม
ลักษณะงามนี่เสียนแนบแบบ
ในในตลาดสารวัตรเลยเด้อ
แนบแนบ
มาก็มาแวะเพิ่น ค่ะขายตำส้มข้างในโอ้ขายดีเนาะ
ไปใส่ยาผัวมันแล้วเนี่ยจะผู้บ่าวเฝ้าเดียว
เป็นโซนในพี่น้องเดี๋ยวอย่างออกไปในแม่นขายสีบัดนี้ ต่อไปทางขางแม่นโซนขายสี เดี๋ยวไปเบิ่งมีตัวเลือกหรือบ่
แน่มันงามเพราะว่าเขาออก
เจ้เอ้ย
คือเนี่ยกล้วย
สามหน่วยหาพัน
ใส่ใส่ใส่เอาดีเห็นดีเขาขาย
เออ โอ้ตัวนี้ขายขนมเปาพี่น้องมีครบเบิด ก่อนเท่าไหร่นี่
ก่อนสองพันสามก่อนหา
อืม
แค่แสบ
ชิมได้บ่
ได้
เอามาให้ชิมแน่ โอ้ยห่อนกับบ่จัก
ฮะ
ห่อนกับบ่จัก โอ้โอ้อันนี้เป็นขนมอิหยังก่อปาติโซบ่
อันนี้บ่ อันนั้นขนมกะดีปับ
โอ้กะหรี่ปั๊บ ขนมเปาซิม
กิน
ซิมซอยเลยกูละเคอ
แซ่บแล้วเฮ็ดเอง
เดี๋ยวเอาได้ซื้อขวดจี้แหละเอา
ยังอ่ะได้กล้วยจี
ใช้ออกให้
ตัวนี้ซาลาเปา
ใครอ่ะ ซื้อเบิ่งซื้อหาพันไปเห็นแล้ว
ไป
ไอ้น้องเรามากินหั่นเด้
เราหมักบ่
ว้ายนี่นี่นี่
นี่เด้นี่อ๋อบไดิอันนั้นกะหรี่ปั๊บ ตัวนี้ขนมเปาเพิ่นพี่น้อง ว้ามีใจคักแน่เด้ออะไรนี่เด้อ อุ้ยหอมเว้ย แป้งหอมหอม โอ้ แป้งหอมอยู่ กินนะอ๋อมันได้กว่าอ่ะ ร้อนอยู่บ่ ผมจับอยู่
อืม
ออกไปแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งแลนพี่น้องตัวมายาดีย่างกายส่วนของกินกับแว่ของกินเนาะ
นี่นะ นี่เด้เอาตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่เราก็มีนะ ไปครับ
โอ้เกือบสามแสนมาบอก
โอ้นางมัดตีนมาก่อนพี่นะ
เออ
เออมาติน
เออมัดก่อนก็สิมัดขาป้าก่อนตัวน่ะ
อืมส่วนผู้ส่งคักตัวนะ
ยังก็อยากมักแต่แหนบนี่
เอาได้แน่
ลกเป็ด มันจะได้สไตล์เหรอ
ได้ขนมข้าวต้มปิ้งพร้อมพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้กะได้ขึ้นหลังรถทันเลย สำหรับคลิปนี้กะเป็นจังได้กะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นะนั่งนี่แหละ กดไลค์กด Subscribe ให้ได้เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย